สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดนะครับนะมาชี้เป้ากันครับคันนี้เป็นรถตู้เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับ รถไม่วิ่งน้อยครับนะ ก็ทางไกลนี่วิ่งสบายมากครับรถเป็นรถปีอ่าสองพันสามครับภาษีก็ปีหกหกครับ อ่าแล้วก็มีประกันชั้นสามมาให้ด้วยครับนะสียังสวยครับแอร์เย็นใช้ได้ครับ ภายในครบครับสวยมากครับนะนั่งสบายครับวิทยุนี่ก็มีให้ครบ คันนี้รถอยู่แถวประชาอุทิศยี่สิบสามครับนะห้วยขวางครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ